ตอนเกมคอมพิวเตอร์โอ้ยตายเลย
ปังปอนไปเล่นกัน วันนี้ฉันมีลูกบอลใหม่ด้วยนะ
วันนี้ปังปอนขี้เกียจไปเอาไว้วันหลังก็แล้วกันนะเล่นเกมอยู่กับบ้านดีกว่า
ปังปอนเพื่อนๆมาชวนไปเล่นทำไมไม่ไปล่ะลูก
ขี้เกียจครับแม่เล่นเกมคอมพิวเตอร์หนุกกว่าตั้งเยอะเลยครับ
อืมอ๋อเล่นเกมคอมพิวเตอร์นานๆค่าขนมก็จะยิ่งลดลงรู้ไหม
ฮะแม่จริงเหรอครับ
อ้าวถ้าปังปอนเล่นเกมนานๆก็จะยิ่งเปลืองไฟมากโรงงานไฟฟ้าก็ต้องเผาเชื้อเพลิงจำนวนมากเพื่อนำมาผลิตไฟฟ้าการเผาเชื้อเพลิงจำนวนมากเนี้ยก่อให้เกิดก๊าซที่เป็นอันตรายต่อชั้นบรรยากาศโลกทำให้โลกเกิดภาวะเรือนกระจก หรือภาวะที่อากาศไม่สามารถถ่ายเทความร้อนออกไปจากโลกได้โลกก็จะร้อนขึ้นทันทียิ่งเราใช้ไฟมากแม่ก็ต้องจ่ายค่าไฟมากขึ้นด้วยค่าขนมก็จะลดลงเพราะเผลออดได้ของเล่นชิ้นใหม่ด้วยแม่ว่าปังปอนออกไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า
ครับแม่
ปังปอนไปเล่นกันเถอะ
ผมไปเล่นแล้วนะครับแม่
เอ๊ะอ้าวแล้วไม่ปิดคอมเหรอปังปอนโธ่ให้มันได้อย่างนี้สิลูก